โอ้ยจะไม่ได้ ได้แม่อย่างเดียวดิ ไปเอาจะก่อนนี่แหละ มา ดามจะก่อน
มาดามรับเนี่ย
เร็วเร็ว เอามา จะก่อนนี่แหละมาเอา
พยายามโซโล่
ไอ้พวกแป้งแล้ว ชอบพวกแป้งเลย
ข่อยตื่นเบิด
ไอ้ละว่านั่นผู้ยิ่งไล่ปล่อยปกติ
เอามาเอง
ของแล้ว
อู้แค่คือ
เอ้าสมใจแม่นบ่ล่ะ บ่หมอลำเขาอยากลำ
เขาละว่าเป็น
หมอลำแบงอยากลำนะ
สุราเรากินเมาแล้วก็ห้องโฮกินบ่โฮบ่ห้องมันเสียแป้นผู้คนขาย
โอ้
เอาละก่อน
อ่า
ผู้สาวตายเบิดบ้านบ่เสียดายซ้ำเหล่าเมียคันพ่อผู้เหล่าผู้เบียลูกก็เมียอยู่บ้านได้กินขี้กับทางมัน
โอ้
มาแบ่งเลย
มาพี่เฮาหมอลำมาพี่
มึงล่ะมึงเรียกมึงมาได้มึง มึงจะมาเทียบกัน แบ่งเลยกูมึงแม่ เอา โอ้ละเนาะ
โอละนอ
เอามาเขามาเนี่ย เขามาแบ่งหมดเลย
เอาล่ะละจังว่าเนาะไม่ไม่เอ้ยแก้มเจ้าไม่ไม่ ไม่ไม่เอ้ยแก้มเจ้าไม่ไม่นี่ละหมอลำใหญ่ทางภาคอีสาน
โอ้ยมันลำใหญ่อยู่ตาย
นี่กับ องค์ตรงเอ้ยแก้มเจ้าองค์ตรง หงเอ้ยหงลอยมากายกาลอยเซินมันลอยเซินแต่เงา โยก
มันหมดเลยเนาะ
ม่วนแล้ว
เอาเป็นว่า
โอ้ย ละนอ
สุดยอดเลย
ว่าเนี่ย
งานเขาแล้ว
ไม่อยู่ เออเออ ไอ้จังสั้นหมอลำต้องจังสั้น ต้องมีติดมีมือ
แม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นว่า นอนไอ้กะฟังเด้อไอ้กะฟังเด้อไอ้แต่งานผู้เก่าจะได้ใจเอ้ยหมอลำที่จะมาลำสู่ฟังนี่ละท่าน
สุดยอดเลย
ของนี้ ละ